สวัสดีครับจากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากนิดหน่อยเลขพารวยมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นิดหน่อยเลขพารวยได้ให้เลข 4 7 5 สามารถจับคู่ได้เลข 4 7 4 5 และ 75 ครับ โดยนิดหน่อยฟันที่เลข 47 และบอกว่าอย่าลืมตาม 074 กันด้วยนะครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ